ครับสวัสดีครับพบกับผมช่างวัดไชโยเหมือนเดิมวันนี้ทางสินค้าจากแบรนด์ไชโยของเรามีสินค้ามาแนะนำสำหรับชาวไร่เกษตรกรทั้งหลายที่กำลังมองหารถพรวนดินผมมีสินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ลูกค้าเป็นในส่วนตัวเครื่องรถพรวนดินมีทั้ง3รุ่น3ขนาดรุ่นแรกเลยลูกค้าเป็นรุ่น CY 9900 เป็นรุ่นใหญ่นะลูกค้าตัวนี้ถัดต่อมาก็จะเป็นในส่วนตัวเครื่องรุ่นกลางเป็นเครื่องรุ่น CY 9700 ถ้าเป็นเครื่องรุ่นเล็กถัดต่อมาก็จะเป็นในส่วนตัวเครื่องรุ่นเล็กเป็นรุ่น CY 5000บอกสำหรับลูกค้าหรือว่าเกษตรกรท่านใดที่ปลูกเป็นมันสำปะหลังปลูกยกล่องในร่องอ้อยต่างๆนะลูกค้าตัวนี้ผมขอแนะนำเลยทั้ง3รุ่นนี้เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศในการใช้งานแต่ละเครื่องกันเลยนะครับ